ถูกขอแล้ว แม้เล็กน้อย ก็ควรให้ ดัชชาอัปปัสสมิยาจิโต แม้เขาขอเพียงเล็กน้อย ก็ควรให้ ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระมหาโมคคัลลานะ เที่ยวไปในเทวโลก พบเห็นวิมานของเทพธิดาต่างๆ ก็ถามว่า ท่านทำกรรมอีหยังมา จึงได้สมบัติเช่นนี้เช่นนี้ เทพธิดาหลายองค์เขินอาย เพราะเคยให้ทานเพียงเล็กๆน้อยๆเช่น ถวายอ้อยลำหนึ่ง มะพร้าวผลหนึ่ง ลิ้นจี่ผลหนึ่ง สะเดากำหนึ่ง ดังนี้เป็นต้น พระเถระกลับจากสวรรค์แล้วกราบทูลถามว่า ถวายของเพียงเล็กน้อย ก็ได้ทิพยสมบัติหรือ พระพุทธเจ้าตรัสรับรองว่าจริง แล้วตรัสภาษิตนี้ บรรพชิตผู้มีศีล ชื่อว่าผู้ขอ แม้ว่ายืนนิ่งๆ ยืนที่ประตูเฮือน ก็ชื่อว่าผู้ขอ เมื่อผู้มีศีลมาขอ แม้ไทยธรรมมีอยู่เพียงเล็กน้อย ก็ควรให้ เพราะเป็นเหตุไปเทวโลกได้ ฮ้อนกว่าไฟ ใสกว่าแก้ว แล้วก่อนทำ ความหมายฮ้อนกว่าไฟใสกว่าแก้ว แล้วก่อนทำ คำอธิบาย ฮ้อนกว่าไฟ คือความโกรธโทสะ เมื่อเกิดขึ้นกับผู้ใดย่อมสามารถที่จะทำลาย หรือทำร้ายผู้ใดก็ได้ทั้งนั้น แม้แต่พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ใสกว่าแก้วคือจิตที่เป็นสมาธิ มีความสงบใสหลายๆ ใสหุ่งแจ้งสว่าง เข้านะจนถึงสามารถมองเห็นอดีต อนาคตได้เป็นภพเป็นชาติ ซึ่งบ่มีแก้วชนิดใดสามารถส่องเห็นได้ไกลขนาดนั้น แล้วก่อนทำคือความคิด จิตที่ฟุ้งซ่านหรือจิตที่คิดคำนึงเรื่องใดก็แล้วแต่ คิดปุ๊บก็เสร็จปั๊บ ทันทีโดยที่ยังบ่ลงมือเฮ็ด พระเพิ่นจึงสอนให้เฮานี่ระวังความคิดที่ว่า อยู่ผู้เดียวให้ระวังความคิด อยู่กับหมู่กับมิตรนี่เพิ่นให้ระวังความเว้าความว่าวาจา เพราะว่าถ้าเว้าขาดความยั้งคิดนี่เท่ากับพ่นพิษใส่ผู้อื่นเด้อ